สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์นะขอรับในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคล ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าซุง นะครับซึ่งจะนำไปถวาย แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุงในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ พ่อพราหมณ์เองก็จะทำหาทุนสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำไปตลอดไปจนกว่า ทางวัดท่าซุงท่านจะ บูรณะโบสถ์ทองคำเสร็จนะครับซึ่งต้องใช้ ทุนอย่างมากมายมหาศาลนะฮะพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องฮะวันนี้ก็เป็นพระเครื่อง ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะฮะพระราชพรหมยานหลวงพ่อวัดท่าซุงนั่นเองนะครับผม ก็นำมาให้เผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่ยังไม่มี ในการครอบครองเราอยากจะได้มีในการครอบครองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ได้ร่วมบุญกับวัดด้วยได้ร่วมบุญบูรณะโบสถ์ทองคำด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับ ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ฮะในทุกๆวันด้วยนะฮะที่ไลฟ์สดนะครับพ่อพราหมณ์จะไลฟ์สดในทุกๆวันนะฮะแจ้งข่าวสารการบุญกุศลต่างๆนะครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่า ท่านใดสนใจก็ ไปดูได้นะครับผม พระเครื่องที่ นิมนต์มาในวันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐนะฮะ ของ พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงนะฮะนั่นก็คือพระคำข้าวและก็พระหางหมาก นะครับพระคำข้าวและพระหางหมากตอนนี้ก็ที่วัดก็เหลือจำนวน น้อยมากแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้สัญญาณ ต่างๆในโลกนี้ไม่ค่อยจะดี <laughs> ไม่ว่าจะเรื่องสัญญาณของภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณของ สงครามนะฮะก็ไม่รู้ว่าในภายภาคหน้ามันจะมีการ แปรไปเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่นะฮะดังนั้นพระที่มา ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บูชาได้รับชมในวันนี้ก็เป็นพระเครื่องที่ป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์โดยตรงนะฮะซึ่งพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ยได้ทำขึ้นมาเอาไว้ให้ลูกหลานเพื่อเอาไว้ป้องกัน รังสีนิวเคลียร์นะฮะนั่นก็คือพระหางหมาก พระหางหมากเนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะได้พุทธาภิเษก เมื่อวันที่3เดือนกรกฎาคม 2535นะฮะพระหางหมากรุ่นนี้เป็นพระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับผม หลวงพ่อพุทธาภิเษกวันที่3กรกฎาคม2535ซึ่งทำมวลสารพิเศษก็คือมาจากคำหมากหลวงพ่อที่หลวงพ่อท่านฉันหมาก นะฮะในแต่ละวันในแต่ละวันเนี่ยท่านเก็บ หางหมากเก็บคำหมากเอาไว้ แล้วนำไปตากแห้งแล้วบดมาเป็นผงนะฮะแต่ว่าการฉันหมากของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อได้เข้าสมาบัติได้อธิษฐานจิตนะฮะอย่างเต็มกำลัง นะฮะในทุกๆครั้งแล้วก็องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นคนคุม แล้วก็จะบอกบทหลวงพ่อนะฮะไปภาวนาบทนั้นภาวนาบทนี้มั่ง พระอานุภาพของพระ คำข้าวเนี่ยเป็นพระมหาลาภฮะ พระหางหมากเนี่ยเป็นพระ สำหรับแบบป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์โดยตรงฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าป้องกันนิวเคลียร์อย่างเดียวฮะอานุภาพอย่างอื่นครบเพียงแต่ว่าเด่นในเรื่องของป้องกันสารภาพรังสีนิวเคลียร์นะฮะอย่างเงี้ย ส่วนพระคำข้าว ก็เป็นพระ มหาลาภนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีนะฮะถ้าท่านใดมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่นะฮะ วันนี้พ่อพราหมณ์นิมนต์มานะฮะจากตึกรับแขกวัดท่าซุงนะครับผม นี่นะฮะพระคำข้าวรุ่น2ปิดทองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพระหางหมากฮะรุ่นพิเศษปิดทองนะครับเนี่ย นะฮะพระหางหมากรุ่นพิเศษปิดทองนะครับเป็น เดิมๆมาจากวัดกล่องเดิมมาจากวัดนะฮะแล้วก็ไม่เคยผ่านการ ใช้งานจากใครไม่เคยผ่านมือใครนะฮะพอมาจากวัดพ่อพราหมณ์ก็จะเก็บเอาไว้ตรงนะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีนะฮะหลวงพ่อคำข้าว ปิดทองหลวงพ่อหางหมากรุ่นพิเศษปิดทอง นะฮะเป็นพระที่ควรค่าแก่การสักการะบูชาอาราธนาขึ้นคอเพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจในการที่จะ ต่อสู้ชีวิตฟันฝ่าในทุกๆวิกฤตในยุคนี้สมัยนี้ นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ นะฮะช่วงนี้ก็เรื่องของสงครามเราเองก็ไม่แน่ใจว่าจะลงเอยด้วยอะไรยังไงนะครับถ้าท่านใดที่ เพื่อความสวัสดิภาพของเราและบุคคลที่เรารัก ในขณะที่ยังพอหาเช่าบูชาได้จากวัดนะฮะยังพอมีให้เช่าเหลือบูชาเป็นก้นหีบแล้วนะฮะเป็นก้นหีบท้ายๆท้ายๆมากๆเลยนะครับผมก็พระ หางหมากรุ่นพิเศษนะฮะ พ่อพราหมณ์นิมนต์มาเฉพาะปิดทองแล้วก็พระคำข้าวปิดทองพระคำข้าวรุ่น2เนี่ยมีทั้งปิดทองและไม่ปิดทองนะครับผมราคาเบาๆแล้วก็ราคาบุญนะฮะรายได้ครึ่งหนึ่งที่บวกไปจากราคาต้นทุนก็ จะหักนำไป ร่วมสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำแล้วก็บุญในพระพุทธศาสนาทุกๆอย่างนะครับท่านใดสนใจก็ แอดไลน์สอบถามได้ครับที่ ID ไลน์เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะครับ MEAD 8847นะครับผม สวัสดีครับ